สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ unif นะครับน้ำผักผลไม้ 100% นะครับก็จะเป็นแบบผัก 5 ชนิด ผลไม้ 7 ชนิดนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ส่วนตัวนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำผักผลไม้รวมนะครับผสมน้ำแครอท 100% ตัวนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำผักผลไม้รวมผสมผักใบเขียว 100% นะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะเริ่มจากตัวนี้นะครับกับผสมแครอทนะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำองุ่นขาวนะครับ 38% แครอท 37% นะครับก็น้ำแอปเปิ้ล 15.4% น้ำสับปะรด 4.3% นะครับน้ำส้ม 0.4.05% แล้วก็ผักผลไม้รวม 1.2% นะครับเรานี้มาดูตัวนี้นะครับกับตัวนะครับที่เป็นแบบผักใบเขียวรวมนะครับตัวนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำองุ่นขาว 47.9% น้ำแอปเปิ้ล 28.6% นะครับน้ำส้ม 12.7% นะครับน้ำสับปะรด 9.1% น้ำผักใบเขียวนะครับ 1.04% นะครับแล้วก็น้ำกล้วยนะครับ 0.26% น้ำกีวี 0.1% น้ำเลมอนนะครับ 0.03% น้ำแตงกวา 0.01% นะครับคือถ้าขอบอกนะครับถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบหลักๆอ่ะ main หลักของมันนะครับเป็นน้ำองุ่นขาวนะจ๊ะคุณไม่น่าจะเขียนว่าน้ำผักผลไม้รวมนะครับคุณน่าจะเขียนว่าน้ำองุ่นขาวผสมมากกว่านะครับเพราะตรงเนี้ยดูตามอ่านส่วนประกอบหลักๆเฮ้ยน้ำองุ่นขาวนี่มันเป็น base ที่เยอะมากนะโอเคครับไม่เป็นไรครับมาชิมรสชาติกันดีกว่าครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะโอเคครับเรามาเริ่มกับตัวนี้ก่อนนะครับกับนี่นะครับน้ำแครอทนะครับผม ตึ๊บจับจ้า เทลงมา โอเคครับสีก็ได้ตามมาตรฐานนะจ๊ะก็คือเหมือนกับน้ำแครอทอยู่นะครับนี่สีประมาณนี้นะจ๊ะออกสีส้มๆนะครับกับแครอทโอเคคราวนี้ดมกลิ่นนะครับ ก็เหมือนกับ กลิ่นน้ำแครอทค่อนข้างแรงเหมือนกับน้ำแครอทผสมน้ำผลไม้รวมนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ดีนะตัวเนี้ยเป็นน้ำผักผลไม้รวมจริงๆนะครับก็คือ มันจะได้แบบรสชาติแบบไม่หวานนะครับก็คือแบบว่ามันจะมีแบบรสชาติว่าความหวานของที่มันมาจากพวกผักผลไม้ที่ใส่เข้าไปนะครับเพราะงั้นแบบ ใครไม่ชอบกินหวานคุณจะชอบเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นพวกสายรักษาสุขภาพครับเราก็จะทำแบบน้ำผลไม้รวมนะครับโดยไม่ใส่น้ำตาลนะอันนี้คือแบบรสชาติแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลโอเคชอบนะครับแต่ถ้าเกิด เด็กหรือวัยรุ่นอาจจะไม่ชอบนะเพราะถ้าเกิดมันคือหวานน้อยไง เขาอาจจะไม่ชอบนะเพราะส่วนมากที่พี่อันเจอเด็กเขาจะติดหวานนะครับแต่ว่าตัวนี้โอเคนะเป็นรสชาติของความหวานที่ได้มาจากผักผลไม้นะครับโดยไม่เติมน้ำตาลโอเคครับคราวนี้เราลองชิมนะครับกับตัวนี้นะครับกับเป็นรสผักผลไม้รวมนะครับเมื่อกี้ก็แบบกินก็ออกแครอท ก็ยังไม่เด่นนะแต่ถามว่ามีแครอทไหมก็ที่ถ้าเกิดหลับตากินพี่ก็บอกว่าเอ้ยรู้สึกมันเป็นน้ำแครอทอยู่แต่แปลกนะครับไอ้ตัวเนี้ย ไม่ค่อยรู้สึกถึงองุ่นขาวเท่าไหร่นะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันเป็นรสชาติแครอทแต่อ่านตามส่วนประกอบอะน้ำองุ่นขาวมันปาไป 38% นะครับแต่ว่าเวลากินรสชาติน้ำองุ่นขาวไม่ค่อยออกนะโอเคครับคราวนี้มาชิมนะครับกับตัวนี้นะครับกับผักใบเขียวรวมนะจ๊ะ ดูซิมันจะสีเขียวหรือเปล่านะครับ โอเคครับในเรื่องของสีไม่ผิดหวังเลยนะจ๊ะแครอทก็ได้ต้องได้สีส้มนะครับ น้ำผักใบเขียวนะครับก็ต้องได้สีเขียวนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้นะครับดมกลิ่น โอเคนะนี่ก็แบบเหมือนกินผักใบเขียวมาแต่ตัวเนี้ยชัดเจนว่ามีกลิ่นองุ่นขาวแบบเด่นมากกว่านะครับเมื่อกี้เหมือนกับแครอทขนาดนี้แล้วก็องุ่นขาวลงมาขนาดนี้แต่ตัวนี้ครับอุ่นขาวขนาดนี้แล้วก็ น้ำผักไม้รวมขนาดนี้นะครับอันนี้กลิ่นองุ่นขาวชัดเจนกว่าโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ <coughs> ตรงๆนะ ไอ้ตัวเนี้ย พี่อันยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะพี่อันเห็นสีเขียวแล้วกับน้ำที่รินออกมาสีเขียวพี่อันคาดหวังความเป็นผักใบเขียวมากกว่านี้ แต่ตัวเนี้ยมันได้ตามส่วนประกอบจริงๆนะก็คือว่าน้ำองุ่นขาวนำเต็มๆนะครับแล้วก็เป็นน้ำผักผลไม้รวมตามอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นแอปเปิลออกมาด้วยนะครับเป็นรู้เลยว่ากินองุ่นขาวแอปเปิลรวมกันแล้วก็ ผักใบเขียวคุณน้อยไปหน่อยนะครับดังนั้นที่คุณเขียนว่าตรงนี้นะครับว่าเป็นผักใบเขียวรวมเนี่ยมันต้องมีรสชาติความผักใบเขียวมากกว่านี้ครับดังนั้นถ้าเกิดใน2รสชาตินะครับพี่จะชอบแครอทมากกว่านะเพราะมีรสชาติแครอทชัดเจนแต่ตัวนี้ที่มันเป็นแบบไอเนี่ยนี่เป็นเนี่ยผักใบเขียวรวมเนี่ยมันควรจะมีกลิ่นผักที่มันเป็นแบบผักใบเขียวเยอะกว่านี้มันมีน้อยไปนะครับเป็นกลิ่นองุ่นกับกลิ่นแอปเปิลออกมาเยอะไปนะครับโอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ